ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ไปติดตามรับชมรับฟัง เนาะบรรยากาศอยู่วัดป่าอุดรนะพี่น้องเด้อ เนาะฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังครับผมเนาะ ขณะที่ ทับคลิปกับปูเนาะปูแก้วโทรมาพอดีพี่น้องเนาะ ไปติดตามรับชมรับฟังเพิ่น คุยกันเรื่องเลขพี่น้องเนาะก็เลยถือโอกาส ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนำกัน เลขตัวใดที่ว่าปู่เพิ่นเน้นให้มากครับผมเนาะเพิ่นเน้นว่าถือแท้ๆสำหรับเลขตัวนี้ครับ เพิ่นมั่นใจเลยพี่น้อง เนาะไปรับชมรับฟังนำกันครับ
คือค่ะ
กุฏิเทแล้ว
เออ
โอ้
เพื่อนเนี่ยเอา
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้
กุฏิที่เขาปลูกนอนนั่นละ
อ๋อ
โอ้เมื่อคืนนี้
โอ้ยมอแม่นี่ปูจะอยู่ได้ผู้ใดเด้อบ่มากวน
เอ
โอ
เออ่
อปู่กับจัก้สิอยู่ได้บ่เพิ่นสิมากวน
เออปู่บอกแนวทางไปเลยเพราะว่าเพิ่นกำลังอยากได้พอดีเลยเออ
อ่า อืม
เออเดี๋ยวใจเย็นๆ
อืม
<laughs>
ดูใจอ่อนเลยปูพิจารณาแป๊บนึงก่อน
<laughs> เออ
เออใจเย็น
โอ้ก็คือปู่ไปขอกับผู้เพิ่นผูกคอตาย โอ้ไปขอเอาครับผม
อยู่อุบลพุ่นน่ะอยู่อุบลพุ่นเด้นี่
อืม
มองวัดที่ว่าถ้าผู้ใดไปอยู่ก็อยู่บ่ได้
อืม
นั่นละมันเป็นวัดห้างวัดได้2-3 ปีแล้ว
โอ้เพิ่นไปผูกคอตายอยู่ไสหั่น
อืม
พระไปปลูกก้อนเงินกับ โยมผู้หนึ่งว่าไป สิโมมาโมยังนี่ละไปตายอยู่กุฏิหลัง
โอ้พระเพิ่นนั่นผ่านไปเพิ่นได้ไปอยู่หันเพิ่นเลยไปผูกคอตายอยู่หัน
ปลูกก้อนเงินเลยยังวะ
โอ้ จังว่า
แต่ว่านี่ตัวนี้ไอ้นี่เด้อพอเลย
อันใดล่ะปู่
ย่ำเราเด้อปูย่ำ เลขล่าง40นะ
โอ้40
ย่ำเลยตัวนี้ วงกลมเลย
โอ้สี่
มันเกี่ยวเนื่องครับ
วงแล้วปู่วงแล้วตัวนี้วงแล้วเออ
เออ เออ
กันเดียวกับเดียวตัวเดียวปวดเลยเลยเนี่ย
ครับวงแล้วเอ้อ
โอ เดี๋ยวโดด
ที่ว่ามีความมั่นใจเยอะนะ
โอ้คือลาง
อืม
มันจะได้เนี่ย
40
ครับปู่ก็เน้นที่มือนั่นแหละเด้ก็เขียนลงแล้ว
เออ
ครับเมื่อแต่เมื่ออันเชิญเพิ่นมาน่ะ
เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันอยู่กับไอ้คุ้มทั้งที่
นี่มาฝากรองเท้าไปแล้วไปตามกัน
มันเขียนมาบอกตัวเดียวเลยนะ
หา
อ
พระองค์นั้นื
อีก
ม
เออมาค่ะเกือบไปแล้ว
40ตัวเดียวมองต้องเลยว่าจะโอ้ย
โอ
ค้รับเน้นแล้วเน้นแล้วเออ
บ่มีอีกว่าก็เลยว่าที่
40 โอ้เอาฟังเลยพี่น้อง
มีอยู่ แต่ว่าเอาผ้าไตผ้าจีวรใหม่นะขาดหมดแล้ว เขาขอ
โอ้ผู้เพิ่นมันผูกข้อตายเพิ่นว่า
อยากได้ผ้าไตร
อยากได้ผ้าไตรอยากได้ผ้าจีวร ให้ทำบุญไปหา
แม่นแม่น เอาละขาดเบิดแล้วที่ไปห่มไปบิณฑบาตเดี๋ยวบ่มีผ้าเปลี่ยน
เอาตัวเดียวนี่ที่ปู่ ตัวเดียวกันนี่บ่
ตัวเดียวบดปวดเลย
ตัวเดียวกันนี่บ่
40นี่นะ
เลขสามตัวดิ
เลขสามตัวปู่ขอแล้วว่า ถ้าสิถึงบ่ถึงได้แต่ว่าญาติโยมพิจารณาเบิ่งเด้อหลาย
ครับ
เอาเขียนลง
ครับผม
เอาเขียนประกาศเด้อ
ครับ
มันบอกเป็นสองขั้นเด้อยับ ปูได้มายับเอาสองตัวนี่
อืม
มัน851นี่ล่ะ
หืม
851
851
ของเฮา61ของเพิ่น51
บัดนี้ ก่อนที่ไป มันเลยบอกว่าสอง มันบอกก่อนที่ไปมันถามว่า
เขียนลงใต้กันก็ได้เขียนลงใต้กันเลยเขียนลงทั้ง 140
เอาตั้งใจฟังเด้อ ก่อนที่ไปมันบอกว่า เอาบาตรมานำหน่วยนึง เอาที่ให้ทั้งล่างทั้งบนมันว่าที่
เอาบาทมานำหน่วยหนึ่ง
มันว่าที่ให้ทั้งล่างทั้งบน กูก็เลย ถามว่า ให้มันเข้าอีหลีบ่มอง เขา เอาบาตรกับผ้าสบงมาให้ไปเนี่ย
อันนั้นเพิ่นขออันตัวเลขย้ำตัวเลขอีกก็นะปู่ สามตัวนั่นน่ะ
สามตัวนี่851
อืม
เดี๋ยวเราไป
เขียนแล้ว
ครับครับ
เอาแถวที่สองมันบอกว่า
เอา
กันได้บาท <coughs> เอาบาทครับบาท ที่ว่าไงล่ะมัน
อันนั้นกันแสดงว่าเลขถือวันที่ให้ทำบุญให้แน่จังซี่ตัวนั่นน่ะ
นั่นละเอาฟังแถวสอง
ครับ
แถวสองนี่มันบอก751
751
ครับ
บาทนี่ปูเลยมาขยับเลขดึงสองตัวนี่เอามาเป็นเลขล่างซะ
หืม
751
751บอกค่ะปู่
นั่นละรู้ละ
751กับ851
อืม
751
เอาเลขสองตัวนี่หนึ่งกับหนึ่งตัวใต้นี่เอาลงมาใส่เป็นเลขล่างซะ
751กับ851
เออ
กับว่าไปหยังหรอกกระบอกซ้ำนี่ละผู้สองหางกับ 40ก็ตรงกันเลยเป๊ะเลย
อืม
บ่แม่นปูว่านี่อยากเอาเลขหนึ่งสองตัวนี่มันเป็นเลขล่างแล้วล่ะ
11เนี่ย อ๋อเขียนลงอีกคู่หนึ่ง11บ่
ที่เด็กกับที่ศูนย์เนี่ยเอาลงน้ำกันซะ
อื
อ๋อ
ม
ค่ะมันสิเบิ้ลบ่ครับปู่
คันมันเบิ้ลมันก็เบิ้ลดึงดึงแล้วเรียกลาง
อื ม
อืมไม่ชัดเลย
เอาเอา
แต่ว่ามันบอกนักบอกหนานี่มันตีใส่ความ
ครับ
แมนปูแมนแมนปู
โอ้ปูแมนปูแมน
ผมมันตัวดอก
อืม
โอ
เอาผ้าจีวรเอาผ้าสบงจีวรให้ผมนะ
้
โอ้คันได้แล้วให้เฮ็ดบุญหา
โอ้ อื
ไอ้ดูนะแต่ว่ามัน
ม
โอ
ติดต่อ
้ ก็สิมี FC เพิ่นเฮ็ดนำอยู่ดอกที่ปู่ทั้งเพิ่นเป็นพาตายซ้ำแล้วก็เพิ่นอยากได้จังซี่เนาะ
ค่ะปู
ก็สิได้อยู่ดอกที่กัน FC เพิ่นถือก็เลยคันแม่นอีหลีก็เลย
โอ
ก็สิมีคนอยากเฮ็ดบุญนำอยู่ดอกที่
้
ก็ออกผ่านทั้งช่องเพิ่นอยู่แหม
เพราะว่ามันตรงกันนะ
อืมอืมอืม
แต่ถึงว่ามันตรงกันเลย แต่มันออก11ไปเลยลาง
11ล่าง
อืม
11ลางเนี่ย
ครับผม
เขียนแล้วปู่
อืม
เนี่ย
อืม
กับที่ศูนย์ยะตาที่ศูนย์กับที่เด็ดศูนย์
โอ
ครับ
ไปนั่นเล้ย
อืม
40
ตัวนี้เขาเขียนตัวเดียวกันเขาบ่กลับ
โอ้ยกูจะได้ว่าเนี่ยแต่ว่ามึง
4004นะ
พระเจ้ามึงมัน
เขียนเป็นตัวกลับไปนะมันเขียน40คือกันอยู่ <laughs> ผู้เดียวเน้น
สงสัยมันสิออก
อืม
แต่ว่ามึงเดี๋ยวกูคนนักที่ศูนย์เนี่ย
ครับผม เอา
ปูมัก40
กับบ่แน่บ่นอนดอกปู
ก็ 40เพิ่นก็เน้นให้แต่มื้ออันเชิญเพิ่นเข้ามาเนี่ยล่ะปู่
ต้องวัด
เออ
นั่นนะน้องคราชตัวนั้นเด้อที่ว่าประวัติให้ฟังนะ
ฮะ
ค่ะ
นาคราชสองตัวที่กูตรวจนะ
เออ
อยากเอาเรื่องอยู่นะ
โอ
อ๋อ
้
อยากเป็นที่เป็นไพ่อยู่
ฮะ
อยากเป็นที่เป็นไพ่อยู่อยากให้เรื่องอยู่
เอา
เพิ่นอยากให้เลขอยู่
โอ้เพิ่นอยากให้โชคให้
อ๋อ
เพิ่นอยากให้โชคให้ลาภ
มาน
เออให้โชคให้ลาภ
แล้ว
ค่ะ
ไอ้การสมไปบวงสรวงไงนะ
เอาเมื่อวานเราก็เข้ามาได้เราก็มาเพิ่นก็บอกให้เน้น40ตัวเดียวกับปู่นี่เลยได้ล่ะเมื่อวานก็เข้ามาหาผม
ว่า
เออพอสมอ่ะ
อาจารย์สมไปเดี๋ยว อันถ้าเลขสามตัวที่ต้นไหนมานั่น ให้อาจารย์สมไปถามอีกเรื่องมือนะ
เพิ่นก็ว่าคือกันเนี่ยกับปู่เพิ่นบ่ให้เว้าดูเด้
บอกมันของใจเพราะว่านาคราชน้อยตัวนี้อาจจะบอกคนจริงนะ
เพิ่นมามื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแล้วกันเพิ่นเข้ามาเพิ่นจังสิให้เพิ่นมาถามอีกทีนึง
นั่นละเดี๋ยวพอที่บอกจัดสมไปชี้กับนาคราชสองตัวนี้
ครับครับ
อยู่หมัดเลย
อีกจังมื้อนัดทั้งสองไว้อีกจังมื้อ
อีกประมาณ2 มื้อเอาอายุหมัดเลยอย่าเฝ้าเดินมองนะ
ครับ
อย่าเฝ้ากำลังตีเพียงแต่ว่าลงไปอย่างนี้นุ่มจะก่อน กูเดี๋ยวภาษาไอ้คาถาสำคัญของเรื่องเด็กให้ไอ้จารย์สมทองมึงก็มาเลยมึงจะเล่นไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวกูสิแนะนำจารย์สมไปอีก
ครับอีกสองมื้อบ่
กระทั่งเลขนิ่งเลยโยมเลยบ้านี่
นี่ละปูโยม
<laughs>
เลขวิ่งแล้วปู
ไอ้นักโยมเลยโยมเลย
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
24
ฮะ
24
เอานัดมือไว้สองมือ
24 25 26เนาะประมาณ26เป็นสองมื้อบ่
อ่ะ
ที่ว่าวัดนั้น มาแล้วแต่ครับ
อืม นี่ออกวันนี่สิ
นี่คือดังวัดจะได้กระตังเรียกว่าชื่อ
อ๋อ
เบิ้งพระนาคน้อยจังมัน
โยมหาโยมมาปัว
เอา40นี่บ่ต้องซื้อบ่ปู่
40น่ะเด้ปัว
ดังคักเลยดิ
โอ้ย เอาเนี่ยเอา
เอาแม่นะ
เอา ก็สิรอเนาะปู่ว่าอย่าเฝ้าซื้อเนาะ
คือว่าจะเป่าโยมแม่เลยปัว
เออ ดังก็ดังเรียกปู่อะไรอยู่นี่
เด็กเรียนเลย
อันไหนก็ค่ะ
กวนลอตเตอรี่บ่ปู่
ที่ศูนย์กับที่เด็กเรียนเลย
โอ
โอ้้เอาเน้นล่างนะพี่น้องเด้อ
เต็มเลยทะลุพุ่งเลยล่ะนะ
เออ
กวาดเลยว่าจะเนาะปูเนาะ
เพราะว่าปูกับเตียงครับคือมันดูนิ่งเมื่อวานก็ นิ่งนะ
อืม
มันจะไม่หนีว่าที่ถึงแต่เนี่ยเลยเตียงมันอีก
ครับ
โคตรเลยเนี่ย
โดดโดด
เอา
บอกว่าอันที่เขาบอกว่าน้ำปูนี่
ครับผม
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลย51นี่ลูก
ฮะ
ครับ751ซื้อลอตเตอรี่เลยนะ
โอ้เรียกผูกข้อตายที่ปู
มันใจยุดตัวนี้คือว่าพระคือกันดีเพราะ
ปู่
บ่
ปู่
กดนะ
ปู่ ปู่ฟังผมเว้าผมฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่ามันบ่เป็นตาหนาเว้าแต่ว่ามันสิเป็นตาเว้าอยู่บ่
เอามา
อ๋อไม่ใช่
ฮะ
เอามา
ไม่ใช่
มันเป็นแค่ความฝันซื่อ
เพราะว่าผมว่ากันจังผมฝันเมื่อคืนนี่ มันจะเป็นเลข41เด้
เฮ้อ
ใจน้ำปู
ผมนิมิตฝันเมื่อคืนเนี่ย
เอา
เอาทั้ง40ทั้ง11ตัวเดียวกันเลยละพี่น้อง
มันสิมาตัวนี้เด้คือกันจังผมฝันเมื่อคืนนี่แหม
โอ
มันขึ้นเลยเดี๋ยวเดียวนี้ปู
้
ปู่ฝันเมื่อคืนนี่วันเดียวไว้
ร่างกัน
ไผมาบอก
แต่ว่าคือแม่งว่ากันเน้นแต่40 40เนี่ยเด้
เอา
ผมมานิมิตเมื่อคืนเนี่ย
กันนี่เลยปูกันนี่ดีนี่ดี
ร่วมกันบ่เลยปู
มันอาจศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันเนี่ยละกันว่างกัน
กะจังว่านั่นแหล้วผมจังผมฝันนี่ผมว่า41คักๆเด้เมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่เป็นตัวดอกแต่ว่าแห่งเป็นปัญหานะ
อ่า แปลออกมา
แปลออกมา
อืม อืม
แต่ว่าบ่น่าแก้นะว่าแต่ว่าผมเป็นฆราวาสดอกว่าแต่ว่าบ่แม่นเป็นพระแต่ว่าตอนนี้ในมีฝันนี่เป็นฆราวาสอยู่
มา ครับ
แต่ว่าแห่งมันบ่ฝันบ่น่าแก้นะแต่ว่าผมว่านี่41เนี่ยปู่
ปัน
อืม
บ่ขออนุญาตเล่าความฝัน
<laughs>
เนาะ
บ่41กับ 14ได้บัดนี้
เพราะว่า <laughs> เออ
ถ้าเป็นตัว
เอาเป็นตัวไปรวด
อับติดสองกันว่างกัน
เอาไปเลยที่
อ่า
เอาอีกตัวหนึ่งของปู่
ครับผมตัวอยู่ในนี้ละย่านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่นั่นเนาะที่เนี่ยก็เห็นอยู่นี่เนาะพี่น้อง
นี่ล่ะ 41
เดี๋ยว ไอ้มอม
ฮะ
ฟังซีที่โง่ฟัง ไอ้พุ่มบ้านเฮานั่นตอน ซอยไปให้มอมนั่นเลขมันเข้าเลยดิ
แมน
เข้าเลยดิมอมจะ
แมนผมเห็นป้าเขาเพิ่นก็พูดมาว่าเลขเขาแล้ว
อืม
นั่นละ มันที่ไปสีนะมอม
กะที่2ก็มีเลยได้ล่ะปู่ที่1ที่2ที่0แม่
นั่นละชุดนี้ละ ให้ FC เฮาได้ ให้มันได้ดังๆเยอะก็ ปูก็บ่มั่นใจปานใดเลขอยู่ทางที่อยู่ ทางที่ปูมาอยู่วัดใหม่ แต่ว่าปูบอกชุดนั้นน่ะมันเข้าแล้ว
แม่นสุดที่แรกคือเขาแล้ว แต่ว่าแห่งที่แม่นครูไดตอนละ <coughs> ผมฝันเห็นป้าเขาเนาะ <coughs>
เอา
มีอยู่ได้หรอปูนี่เด้
พี่น้องเนาะ
42 40ฮัลโหล
ไอ้เนี่ยโทรศัพท์เพิ่นว่าโทรศัพท์บ่ดี
ว่างแล้วบอก
ครับผม พิจารณาเอาได้อพี่น้องเด้อ
ว่างแล้วว่างสายแล้ว
เนาะอันนี้เป็น
เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นไป
สงสัยหมด
เลข
ไม่เบิดแล้ว
เนาะ
เงินหมดที่
ให้มาล่าสุดเนาะ
ล่าสุดนะครับปู
ปู่แก้วให้มาล่าสุดนั่งขอเอากับเลข ผูกข้อตายครับเนาะ
อืม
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 ก็เพิ่นย้ำยังย้ำตัวเดิมนะพี่น้องเด้อ40
ค่ะ
อืม
เนาะแล้วก็อย่าลืม11 แต่ว่าเด็ดก็นั่นครับ
อืม เด็ด
นี่
ของปู่ป้าดอนฝัน
ครับผม เป็นตัวเลยพี่น้องตีออกมากับนี่อยู่ในนี้ มีโอกาส
นี่ว่าฝันเมื่อคืนนี่แม่
อืม
ครับผม
อืม
แต่ว่ากันเป็นสามตัวนี่แต่เขาขัดจังลักษณะมาสามตัวนี่ที่เป็นอยู่ โอ้
ปิดใหม่แล้วรถมันยน
ว่าท่านได้ว่างโทรมาใหม่
ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ
ใก <coughs> ล้ได้เวลาไปละ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เอากันนั่นก็กันได้เวลาแล้วก็เอากดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำเด้อ นี่นะเป็นจังที่ละนี่ก็เลยตัวเลขลงก็เลยเอา
อ่าค่ะ
ครับผม
มีโชคมีหมานสุผู้สุคนเด้อทั้ง FC เอ็มมินเด้อนี่ก็เลย
ค่ะปูค่ะ
ครับผมเนาะ
วันที่หนึ่งก็ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนเด้อ
ครับผม
จังผู้ให้พรไปนี่ล่ะคือจัง หวดที่873นี่ล่ะให้แตกคือผู้นั่นล่ะเนาะ
ครับ
แตก
เอาเจริญพร
สาธุสาธุ
สุกๆมันๆครับผม